กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า One Piece Mythical คุณไหม กูว่าคุณนะ <laughs> กูว่าคุณนะ map แบบนี้ อะไรแบบนี้มันคุ้นมากเลย มี challenge ด้วย shop มีนี่ มี storage ที่ใช้เพชรปลดล็อก คุ้นว่ะ
นี่เราก็มาอยู่กับ map One Piece Legendary กันแล้วนะ
แม่งคล้ายๆกันเลยเนาะ stat ก็มี talent ก็มี setting ก็ใช่ คิดไปเอง คิดไปเอง <laughs> คิดไปเองแหละ จริง เอาละก็เป็นเกมแนว One Piece ที่ โอ้โห กูบอกเลยว่าเก่ากึกมากที่ถ้าใครจำได้เป็นแนว One Piece ที่เก่ากึกขนาดที่ว่า กี่ปีแล้ววะ ตั้งแต่กู7 ขวบ <laughs> มันเก่าขนาดนั้นจริงๆเว้ยตั้งแต่กู7 ขวบอะไอ้เหี้ยใช่แล้วผมเกมนี้ก็คือ One Piece Legendary นั่นเองที่เหมือนเขาจะได้แรงบันดาลใจไหมกูจะเรียกว่าแรงบันดาลใจได้เปล่าวะในการเอามา rework ใหม่ให้เปอร์เซ็นต์มันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะเรียกว่า rework เหรอเอาง่ายๆก็คือเหมือนแบบเปอร์เซ็นต์ในการ drop กล่องอะมากขึ้น ก็คือพวกกล่องที่อยู่ใน Legendary แม่งจะหาโคตรยากเลย แต่ในเกมนี้ครับผมกล่องจะหาโคตรง่ายเลย ก็จากที่จำได้จาก 1%กล่องแล้วครับผมเป็น 5%กล่อง Mythical ครับผมจาก 0.1%เป็น 0.2%ไม่รู้อันนี้กูไปเห็นข้อมูลจากหล่อคนหนึ่งมา ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่กูก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้อยู่ที่คนเล่นแม่งโคตรเยอะกว่าเกมหลักอีก อันนี้ครับผม One Piece Mythical ผมคนเล่น 962 มาดู Original แม่ง <laughs> ของสุดหล่อโอบลิก โอบริก 19 ไอ้เหี้ยคนเล่นมันแบบคนละขั้วเลยอะ ซึ่งของ Legendary ครับผม VIP ครับผม ไม่สามารถได้เงิน ได้ ability ได้ค่าหัว ก็ค่าหัวก็คือ ability ได้คิวแล้วก็แซม quest ครับผม แต่ของ Mythical ไม่มีเขียนว่ะ แบบนี้ถ้าเราสมมุติเราเติมเซิร์ฟ V ไปเนี่ย มันก็จะได้เหรอ ไม่รู้ว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ะ เอาละครับผม เป้าหมายของเกมนี้ง่ายๆครับผม ถ้าคุณเคยเล่น One Piece Legendary มาก่อน ผมไม่ต้องบอกอะไรมากมาย แต่ถ้าคุณยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆให้ฟัง เกมนี้ผมวิธีหาผลง่ายๆ คือเราต้องรอจากแซม quest ครับผม ทุกๆ 30 นาที ใช่แล้วเราต้องรอเวลานะ ซึ่ง stat เราจะตันอยู่ที่ 500 ทุกอย่างครับผม Defense Melee Sniper Sword Haki เราจะตันมากสุด 1,000 เนาะจากที่จำได้ แล้วก็จะมี stat ทางขวาครับผมเป็น Experience ซึ่ง Experience วิธีได้ครับผมก็คือเราต้องทำ quest ครับผม Challenge ไหมนับไหนวะ ไม่ใช่ ปกติมันจะมี quest ให้เฉพาะนี่ที่จะได้ stack มา อ๋อ กูจำได้แล้ว เดี๋ยวต้อง reset ตัวก่อน เบะ เอาละเราต้องมาตรงนี้เนาะ ถ้าเราอยากรับ quest ที่จะเพิ่ม stack ไอ stack ทางขวาที่จะมันจะมีบวก เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย จะเรียกว่าอะไรดีวะ Reduce the amount of damage taken from ก็คือลด damage จากดาบ ลด damage จากผลปีศาจ ลด damage จากฮาคิ defense เพิ่มเลือด heal เร็วขึ้น เพิ่มเลือดขึ้น วิ่งเร็วขึ้น ดาบ damage แรงขึ้น อันนี้โซได้ถี่ขึ้นแล้วก็ dash ได้เร็วขึ้น ใช่ ประมาณนี้เนาะ ถ้าคุณอยากได้ผมเพียงให้คุณมาตรงนี้ครับผม ด็อกเด็กมาตรงนี้ ถ้าจากที่กูจำได้นะ มันจะอยู่ด้านใน ให้เรารับ quest ครับผม accept mission ทำ damage อะไรก็ได้50,000มึงให้คนเวล15ทำ damage หลักหมื่น โคตรสุดเลยวะ ซึ่งเราก็มีวิธีฟาร์มเวลง่ายๆครับผมสำหรับคนที่อยากฟาร์มเวลอะเนาะ ก็เพียงแค่คุณครับผม ด็อกเด็กมาตรงนี้ เห็นเกาะนั้นไหมว่ายน้ำไป เราไม่มีผลปีศาจอยู่แล้วเราว่ายน้ำไปแป๊บหนึ่ง กว่าจะถึงแม่งลำบากชีวิตกูจริงๆ <laughs> เอาล่ะโดดดึงมาตรงนี้เนาะ ให้เราขึ้นไปด้านบนก็โดดดึงดึงดึงไป ปึ๊บ มาตรงนี้เสร็จแล้วก็ ปึ๊บ มาตรงนี้ ตรงนี้ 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 ให้เราขึ้นมาครับผม มันจะเป็นร้าน ร้านซื้อน้ำครับผม ก็อันนี้จะเป็นแซมที่เรารับเข็มแล้วไปหาผลปีศาจ ซึ่งมันก็จะชี้ไปทางที่ผลปีศาจอยู่เนาะ เอาล่ะให้เรามาคุยครับผมกับไอ้ตัวนี้ และซื้อน้ำอะไรก็ได้ น้ำสีส้มบวก melee ก็คือบวกค่าหมัด สีเหลืองบวก ปืน สีฟ้าบวกดาบและสีเขียวบวก เขาเรียกว่าบวกเลือดเนาะ เรากินสี ใช่แล้ว เราต้องกินนี้ก่อน ดู เรากินนี้ปุ๊บ มันก็จะเพิ่มอย่างรวดเร็วและทันใจเลย อันนี้เป็นสิ่งที่กูชอบมาก แต่ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะ ก็มันก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับบางคน แต่ สำหรับกูก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เมื่อก่อนกูแม่งแบบไม่อยากจะโม้ไง เวลตันของตันทุกอย่างแล้ว ลืมบอกครับผมเกมนี้ จุติได้ การจุติครับผม stack melee defense sword กัน 500 ทุกอย่าง ฮาคิก็ต้องเหมือนฮาคิ เกิน100ไหมวะ กูจำไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นนานนานแล้ว ใช่ใช่เสร็จแล้วก็ค่าหัว10 ล้าน ไอ้บริตี้ตรงนี้มึงต้อง10 ล้าน มึงคิดดูแล้วกันมึงต้องฟาร์มนานแค่ไหนกว่าจะจุติได้ ซึ่งการจุติครับผม เรา ก็คือเหมือนโดน reset level อ่ะ เหมือนมึง rebirth อ่ะ เอาให้ rebirth แต่ข้อดีคือมึงจะกินได้2ผล ก็คือผลซ้ายและผลขวา ถ้าเป็นกูแบบอยากได้ผลนี่มานานแล้ว combo นรก ความมืดและยาง เป็นสิ่งที่กูอยากได้ตั้งแต่เกมเก่าแล้วเว้ย แต่กูก็ไม่เคยได้สักที เพราะกูหาความมืดไม่เคยเจอ คือมันก็เคยเจอแหละ แต่ว่า อดีตมันน่าเศร้านิดนึงคือ กูโดน clan แม่งเอาตูดตาย อ๋อแล้วก็บอกไว้ก่อนนะผม เกมนี้ข้อเสีย กูว่าเป็นข้อเสียแบบข้อเสียหลักๆสำหรับเกมนี้เลยเว้ย stack ถ้าคุณกินผลปีศาจเข้าไปแล้ว คุณต้องใช้ Robux รีเท่านั้น มันถึงเป็นข้อเสีย คือถ้าใครที่เล่นเกมนี้มาแม่งจะรู้ดีเลยว่าไอ้เหี้ยที่คนเล่นน้อยอ่ะ กูต้องรีมูฟเดวิดฟุตด้วย Robux อ่ะ แล้วแม่งมันแบบ ถ้าไม่สามารถรีด้วย Robux จริงๆอ่ะ มึงต้อง reset stack โดยกดปุ่มนี้ ใช่ แล้วถ้ามึง reset stack ปุ๊บ stack ที่มึงฟาร์มหาย ร้องเลย มันเหมือนเป็น pay to win เล็กๆน้อยๆ แต่กูก็เข้าใจได้ เข้าใจได้ <laughs> นั่นแหละนะ เอาละก็รอเวลาผมอีก 19 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปรับ compass กัน เอาจริง compass มันก็อยู่ตรงเนี้ย กูจะไปรับที่ไหนอีกอะมันก็อยู่ตรงเนี้ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเนาะที่เซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่จะสงบ กูพูดแบบนี้ได้ไหม ค่อนข้างที่จะสงบ เอาล่ะก็อย่าซีเรียสอะไรมากครับผมก็นั่งฟาร์มนั่งกดอันนี้ไปจึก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 ไปฟาร์มเวลไปทีละนิดทีละหน่อย ฟึบ ก็ บอกก่อนเนาะการฟาร์มครับผมลืมบอก การฟาร์ม defense ครับผมได้จากการที่ต้องมีมอนมาตีเรา melee ก็ได้จากการต่อย sniper ได้จากการยิงปืนนะผมซอสได้จากการฟันดาบฮาคิครับผมเราต้อง มี melee ถ้าอ้างอิงจากเกมเก่าคือ melee 400 เนาะ แล้วก็ defense ประมาณ 300มั้ยหรือ 250ถึงจะสามารถ ฮาคิได้ใช้ฮาคิได้แล้วฮาคิก็ต้องไปหาจากแรลลี่ซึ่งแรลลี่ก็จะเกิดเกาะหิมะเกาะหิมะแม่งก็สุ่มเกิดอีกแต่ละเซิร์ฟแม่งก็เกิดไม่เหมือนกันด้วยโอ้โหนี่คือกูเล่นละเอียดแค่ไหนอ่ะ <laughs> เฮีย ต่อยกูต่อยปูใส่กับปูอื้ออื้ออื้อต่อยปูไอ้เหี้ยกูต่อยปู แล้วก็นะใครที่รู้ว่าไอ้เซิร์ฟ VP เนี่ย มันได้ไหมไอ้มันได้ของไหมได้เงินได้ค่า ability หรือได้แซม quest ไหมก็พิมพ์บอกได้นะ กูไม่รู้จริงๆว่ะ แม่งไม่เขียน description เหมือนเกมเก่าแล้วแบบ กูไม่รู้ เอาละเอาละสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าเกมเนี้ยมันอาจจะน่าเบื่อสำหรับบางคนไปนิดนึงเนาะเพราะมันเน้น AFK Farm Stack คือมันจะมันกันตอนที่มึงจุติกันแล้วเนี่ยแหละก็คือมึง combo ได้หลากหลายมาก ถ้ามึงมี Robux กันนะ จะย่างยางความมืดดูดอีกฝ่ายแล้วก็ใช้ Gatling ใส่แม่ง บากี้น้ำแข็ง stun และบีบคอมันอย่างน่าสงสาร สายฟ้าลาวา stun มันแล้วก็ปล่อยบ่อออนเซนชิวๆหรือจะเป็น Phoenix Phoenix อะไร Phoenix สั่นสะเทือนไหมหรือ Phoenix Phoenix สั่นสะเทือนดิไม่ดิ Phoenix ระเบิด ปล่อยคลื่นระเบิดจากบนฟ้ามันก็แบบเป็นไปได้หมดเลยครับผม ไอ้ที่นี่เราจะไม่ไปยุ่งแล้วกัน เพราะว่าบอสตัวนี้เหมือนจะเขาเรียกว่าตีไม่เข้าไหมถ้าเป็นผู้เล่นปกติ เหมือนเขาเอามาจาก Demon Slayer ไงไม่รู้อ่ะ คือคนเนี่ยอ้าวค้างค้างต่อยคือเราต่อยอ่ะต่อยแทบตายยังไงก็ต่อยไม่ได้เว้ย ใช่ เพราะมันเหมือนมีฮาคิ มันเหมือนต้องมีฮาคิถึงจะสามารถต่อยกับมันได้ เอาละปึ๊บมาใส่เดี่ยวกับแองกี้เบิร์บก็ใครที่รู้ว่าไอโอบริวิกนั่นน่ะเขาขาย map ให้สุดหล่อคนนี้หรือเปล่าก็บอกกูได้นะ เพราะว่ากูไม่รู้จริงๆเว้ยคือ map มันใช่อะไรก็ใช่ไปหมด คือขาดอย่างเดียวที่มันไม่เหมือนไออันเก่าก็คือ storage มึงไม่มีอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องที่แบบเก็บผลปีศาจที่แบบใช้แล้วอ่ะแบบมึงเบื่อผล combo ผลนี้กับผลนี้แล้วมึงก็ storage แล้วก็ปรับไปอีกอันนึงเพื่อแบบสามารถเป็นเปลี่ยนผลไอ้นี่เล่นได้อ่ะเอออันเนี้ยไอเกมนี้ยังไม่มีแต่ไม่แน่ <laughs> คนเล่นแม่งเยอะอยู่ไม่แน่ว่ะ ก็เอ้ยมีที emote T-pose ใส่เลย <laughs> ไอ้เหี้ยนึกถึงวันวานดีว่ะไอ้เหี้ย T-pose เลยเอาละรอเวลาดีๆและรอเวลาดีๆแล้วอีก13นาทีกูเหงาด้วยแหละเข้าใจได้อ๋อแล้วก็นี่กูบอกเยอะชิบหาย <laughs> คือมันเหงาเข้าใจได้ คือสำหรับใครที่อยากฟาร์ม defense นะผมแนะนำให้มีสายมีผลสายโลเกีย แนะนำถ้าเป็นไปได้ผลลาวาจะดีมาก ฟาร์มตังหาตังซื้อน้ำตามที่บอกไปเมื่อกี้ หรือผลอื่นก็ได้ เช่น ควันแก๊สแก๊สก็โอเคอยู่ แก๊สก็ได้ คือเราสามารถใช้ผลอีกผลหนึ่งที่แม่งค่อนข้างกระเรือกระเรือนั่นก็คือผล spin หมุนตัวปิ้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 วหรือผล candy ที่มีหนามรอบตัว ให้มันฟาร์มตัวเราได้เนาะแบบมันเพิ่ม defense อะคือมอนตีเราแม่งแบบได้ defense ไง ก็ไอสองผลนั้นมันจะช่วยฟาร์ม defense ได้ค่อนข้างดีที่สุดเท่าที่จำได้เนาะ ก็ แนะนำครับผมรหัสไก่เปิด spin หรือเปิด candy รหัสหลักแม่งยืนแช่แค่นี้เองชิวๆแล้วถ้าสมมติรหัสรองรหัสไก่เราเนี่ยมีเคนเขาเรียกมีฮาคิอีกมึงสามารถ ค่ารหัสหลักเพื่อเอาตังค์แล้วเอาตังค์ไปซื้อน้ำให้รหัสไก่ตัวเองเอาไก่ตัวเองเนี่ยกินน้ำยิ่ง melee เยอะถ้าเป็นท่าของ spin กับ candy ยิ่งค่า stack melee เยอะเท่าไหร่แม่งยิ่งแรงแบบ defense ยิ่งแรงเท่านั้นเนี่ยแม่งโอ้โห how to หาตังค์แบบ 300% ไอ้เหี้ย สูตรหาตังค์กูแม่งกลับมาแบบ 100% เลยอะ ว่าแต่ตรงแซมตรงนี้มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย ดึงมาไม่อยู่กันแปลกว่ะ ผู้เล่นไปไหนกันหมดคือปกติผู้เล่นแม่งจะมาออตรงเนี้ยไม่ฆ่ากันตรงนี้เพราะว่าแย่งเข็มกันก็ไม่รู้สิ น่าจะ เป็นมิตรใช่ไหมไม่รู้ อีกเกียร์ที่ฮะผม อีก11 นาทีถ้าสมมติซื้อนี้โอ้เป็นลม100เป็นลมก่อน100เอาละเหลือเวลาอีกประมาณ1 นาทีแล้วเนาะสิ่งที่กูกลัวเว้ยไอ้ค่าหัว 160,000และไอ้คนที่แม่งปิดค่าหัวคือไอ้พวกปิดค่าหัวนี่อันตรายกว่าไอ้คนที่เปิดค่าหัวอีกนะกูบอกไว้ก่อน เกมแบบนี้คนที่ปิดค่าหัวแม่งอันตรายสุดแล้วแล้วก็ใช่ครับผม ถ้าเราหันไปทางขวาคุณจะเจอเรือลำหนึ่งใช่แล้วนั่นคือรหัสรองกูเองกูให้รหัสรองซื้อเรือมาเนาะเผื่อถ้าได้ผลสปินกูให้รหัสรองกินแล้ว ทำช่วยหาผลที่มันสำหรับคือเกาะมันจะมีเกาะที่แม่งแบบอยู่บนภูเขาก็ถ้าได้ผลสปินหรือผลที่บินได้มาก็จะให้รหัสรองเพื่อให้รหัสรองแม่งบินขึ้นไปเนาะ รหัสหลักเป้าหมายเรามีอยู่แค่ผลเดียวอยู่แล้วก็คือลาวา ใช่ถ้าได้ลาวามันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดกระเทียมเจียวมาก ถ้าได้อะนะ เอาละ เอาได้แล้วเร็วจังเลยกูเสียวเพราะว่าช่วงนี้เขาบอกมีโปรอยู่ด้วย คลามมา โอ้เกาะนู้นว่ะปะ กูสามารถแดดได้แล้วเนาะแดดได้นิดนึง ขับเรือไปโอ้แม่งไม่ได้เล่นนาน เกาะม่วงเราได้ไปเกาะม่วง เกาะม่วงแน่เลย หมุนตัวเตี้ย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 ว ไม่ได้เล่นนานนานรู้สึกนึกถึงวันวานจริงๆเลยเชียว เอาล่ะเดี๋ยวเรา ก็แว้นไปยาวๆเลยแล้วกันเนาะ แว้นไป ขอครามนี้ก่อนได้อีก 2,500 อ๋อถูกแล้วถูกแล้วทางนี้ แวนแวน กูเสียวหรือว่าจะมีคน AFK เกาะม่วงอยู่ป่าวะ เกาะที่อันตรายที่สุด คือเกาะที่แม่งไม่น่าปลอดภัยที่สุดไอ้เหี้ย แวนหวังว่าจะได้ผลดีๆ ultra rare นี่กูชิบหายจริงนะกูบอกไว้ก่อนเพราะว่า ultra rare มันเน้นสาย combo ไอ้เหี้ยใครที่ได้ ultra rare ตั้งแต่ยังไม่จุติอะคือชีวิตมึงน่าหดหู่มากเลย ไอ้เหี้ยเพราะแม่ง ultra rare ความมืดแม่งก็ไม่นับว่าเป็นโลเกียฟินิกชิบหายกว่าเดิม <laughs> ฮิวเร็วจริงแต่มึงนั้นก็ค่อนข้างที่จะใช้ยากระดับหนึ่งเลยอ่ะ มีผลอะไรที่เป็น mythic อีกอ๋อหนวดขาวใช่ไอเฮียนั่นก็ไม่ใช่โลเกีย <laughs> ทำไมผล mythic แม่งมีแต่อะไรที่แม่งเฮี้ยๆวะสำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะ ปกติ mythic จะเป็นผลที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่แต่ไม่เกมเฮี้ยนี่ mythic เป็นผลที่เฮี้ยสำหรับผู้เล่นใหม่แต่ดีสำหรับผู้เล่นที่แม่งเล่นนานแล้ว คือแม่งได้ common ยังดีกว่าได้ mythic ในตอนเนี้ยไอ้เหี้ย เอาละเราใกล้ถึงเกาะแล้วเช็คอีกครั้งก็ผมว่าถูกเกาะหรือเปล่า กูแม่นเนาะโอเคกูแม่นเรื่องเกาะอยู่แล้วกูเก่ง ตอนมืดจะมองค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับเกาะนี้เนาะเพราะเกาะมันค่อนข้างม่วงๆ หวังว่าจะไม่มีใครมาจะเอเอาตูดกูตายแล้วนะ พวกเราเกมนี้มันไม่มีดับปิด PVP หรืออะไรนะเว้ยกูบอกไว้ก่อนคือถ้าตายคือตายเข็มหายก็ชิบหายก็รอ30นาทีใหม่แค่นั้นแหละ คือเกมนี้มันทำหลายคนหัวเสียมาได้แล้วไง เอาละน่าจะอยู่ด้านบนนะผม stamina ยังไม่มากพอที่จะ dash ไปไกลๆ ใช่ยังไม่มากพอ ไม่ใช่ stamina melee ค่า melee เราต้องกระโดดดึบๆจากตรงนี้ ปล่อยให้ลานลองแม่งนั่งหงอยไป ทางนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นมา จากตรงเดี๋ยวผิดทาง ขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ขอดูก่อน มันยังชี้อย่าบอกนะว่าบนสุดนั่นเลย ไอ้เหี้ยเกาะนี้ได้ฉายาเกาะแห่งการปากัวอยู่ด้วย โอเค ขอใช้สมาธินิดนึงนะครับสลอในการขึ้น ฮึบฮึบ เกาะแห่งการปากัวนะไอ้เหี้ย ต้องใช้สมาธิอะไอ้เหี้ยบอกเลยเกาะนี้ ตรงนี้ไหม ด้านบน โอ้โหเหี้ยด้านบนกว่านี้อีก คนสร้างเกาะเขาคงอยากให้ผู้เล่นได้สัมผัสการกระโดดดึงดังดึงดังกันนะเนี่ย โอ้ตรงนี้เหรอ อ๋ออยู่ตรงนี้ เป็นกล่องอะไรเอ่ย Common สปริง <laughs> ไม่ใช่สปินแต่เป็นสปริงนะฮะผม30 นาทีกูเกลือ นี่ขนาดเขาบอกว่าเอ้ย เกมนี้นี่ เปอร์เซ็นต์กล่องได้ของดีมากกว่า เกมเก่านะโอ้โหสปริงครับผมขอบคุณครับผม คือ <coughs> กูถ้าสมมติกู reset ก็เสียตังค์ 2,000 อีก แต่ก็ตามนั้นนะผมสำหรับเกมนี้ ก็กลับไปที่เรือ กูอยากรู้ กูขอเช็คก่อน ถ้าสมมุติกู reset ผลตกไหม ไม่ตกเหรอ ใช่ไม่ตก ไม่เหมือน <coughs> ไม่เหมือนเกมเก่า เกมเก่าถ้าตายแล้วผลตก ก็สำหรับใครที่เป็นนักล่าแม่งก็มาเก็บได้ เออ เกมนี้แม่งแปลกว่ะ ไม่ยอมให้นี่ตก แต่ตก แต่ถ้าสมมติตายก็หาย เออ คือไม่ให้ตกด้วย <laughs> นั่นแหละตึงจัด ก็ประมาณนี้ผมสำหรับเกมนี้ก็มาเล่นกันได้ผม ชิวๆ มามันชิวเหรอวะ <laughs> ก็นั่นแหละนะ มาเล่นกันได้สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ กูขอนั่งฟาร์มเวลต่อแล้ว นึกถึงวันๆหนุกดี เจอกันครับผม